อ่ามาแล้วนะคะ ของขวัญวันเกิดนะ Happy Birthday นะคะ
ใช่แล้ว
อ่าวันนี้เราจะมาแกะกล่องนะ เป็น เป็นชินจังใช่ไหมเป็นห้าสิบสอง
ใช่
toy นะคะอ่า Dessert เหรอ Dessert Time เนอะ
ใช่เลย
เราก็มาดูว่ามันมีรูปอะไรบ้างเอ่ยเนี่ยดูดิ
อ่า
น้องก็จะมีตัวนี้นะคะ มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคอลเลกชันแล้วก็อ่าตัวนี้ก็คือเป็น
Secret
Secret นะคะ ว่าจะได้ตัวไหน วิอยากได้ตัวไหน
อยากได้ทุกอันเลยเพราะไม่ใช่จัง
<laughs> ใช่ จริงๆ บอกว่าขอบอกว่าในคอลเลกชันเนี้ยโคตรน่ารักทุกอันเลยอะ
มีชอบเลย
อ่ะ เอาเอาเอาไปเอาเป็นว่าวันเนี้ย วันเนี้ยอยากจะได้ตัวไหน
วันนี้อยากได้อะไรวันนี้อยากได้พุดดิ้ง
เออเออ
อันที่เป็นพุดดิ้ง
ป้าแขกว่าแฮมเบอร์เกอร์เมื่อกี้ดูแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์น่าเอออันไหนวะอันนี้อันนี้ว่าแฮมเบอร์เกอร์
อันนี้มันเป็นพาย พายแอปเปิ้ล เอออันเนี้ยพายอันเนี้ยพายแอปเปิ้ล
มันจะมีแฮมเบอร์เกอร์อยู่น่ารักมาก ใช่อ่ะโอเคมาอ่ะเริ่มแกะ
สรุปได้ได้
โอเคค่ะ เริ่มแกะเลยนะคะ
อะไรนะ อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดที่พี่เอฟให้มา
อ่ะขอบคุณน้องเอฟด้วยนะค่ะ
ใช สปอนเซอร์หลักของเรานี่
เอออย่างเป็นทางการ <laughs> ก็แกะโน้ วงมืออีกระโดดอุ้ยขอโทษค่ะขอโทษลงมือนะคะ
อุ๊ย เฮ้ยอันนี้แกะง่ายอยู่
อ่าโอเค
มันจะมีการ์ดข้างในใช่ไหม
ใช่มันมีการ์ดเราต้องไม่ดูการ์ดเราต้องค่อยๆค่อยๆปึ๊บเราเอาตัวหลักออกมาก่อนเลย
เราต้องไปดูกัน
นะคะ แล้วก็ลองจับดูซิว่าตัวหลักเป็นอ่า มา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูรูปขอดูรูปหน่อย
เป็น อ่ะ <laughs> อ่านี่ลูก
ขอกลับไปดูรูปหน่อย เหมือนเหมือนจะได้อันที่ป้าบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะได้เป็นไอ้นี่ใช่ไหมเป็นพายใช่ไหม
ใช่
อ่ามาดูอ่ะดูอี
เอาแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย
ถึงเวลาแล้วอ้าว
ใช่พังพังพัง
อ้าว
พังพังพัง อ่า เจ็บฉันเกลียดสีเล็บแกมากเลย อะไรเอ่ยอุ้ยเอ้าอะไรเอ้ย
เอ้าอุ้ย ได้ชิโร่
อ้าวชิโร่
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวชิโร่อยู่ไหนอะ
อันนี้
นี่โอเค อันนี้นะคะชิโร่นะได้ชิโร่เห็นไหม
อุ้ยหมาได้หมาเอง
นี่ อุ้ยน่ารักด้วยน่ารักมากน่ารักมากชิโร่ว่ายนะชิโร่เป็นอะไรนะไม่ใช่ว่ายน้ำดิชิโร่ไอ เขาเรียกอะไรนะ
ชิโร่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไง โดนัท
โอ้ยโดนัทเหรอ
เออแล้วก็ในชุดของชิโร่นะคะ
โดนัทยังมีลูก
ก็จะมีอ c เซสซอรี่ประกอบด้วย
โอ้ยเออเลิศนะ
อีกหนึ่งอย่างอ่า
เฮ้ยแต่เขาดูเลิศนะน้อง
ใช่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 
น้องดูดีนะ
ครอบใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครอบ
ต้องครอบชิโร่อะแล้วทีเนี้ยอ่ะโอเคอ๋อฉันก็ว่าแล้วว่ามัน
เอามัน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 
ต้องตั้งก่อนตั้งชิโร่ก่อน
มัน ความ โอ้ย
yes แล้วก็
ครอบ
ปิดไว้ปิดไว้ อ๋อ
มันต้องหันทางไหนทางนี้นี่
มันต้องหันต้องหันทางนี้ ไม่ใช่ต้องหันทางทางไหนวะ
หันทางไหนอ่ะ
หันยังไงอะ
เฮ้ยเอาทำ
เออ
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้วอะ
หมดแล้ว เฮ้ยมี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 
ไม่มี อ๋ออะ
บ้าบิ
โดนัทมีโดนัทนะคะมีโดนัท
โอ้ ย เอ้ยน้องน่ารักว่ะ
มากก็บอกว่ามากชุดคอลเลคชันของจริงจังน่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วมันจะประกอบยังไงวะ
ไม่เขาให้เอาเข้าไปใส่ข้างในนี่ไงนี่ไงเห็นไหม
เอาโดนัทไปใส่ข้างในเลยเหรอ
นี่ไงเอาโดนัทอะเออเอาโดนัทไปวางไว้ข้างในเอาไว้นั่นตั้งเอาไว้แล้วก็เหมือนเอาโดนัทวางกองกองเอาไว้ก่อน yes
นี่เหรอ
ตามแนวนี้ เดี๋ยวดูซิ
นี่ไหน นี่เหรอ
เออแล้วมันจะเป็นแนวใช่ใช่ใช่ แล้วตรงเนี้ยนี่ไงอันนี้ต้องหันหน้าทางนี้ เหมือนแบบว่า yes ไม่ใช่ตัวหันผิด
มันต้องทำยังไง
ตัวหันผิดตัวหันทางนี้มันต้องหันทางมันต้องหันทางนี้นี่
ทำตรงนี้ใช่ไหม
เออหันทางนี้นั่นแหละ ใช่แล้วหันทางนั้นแหละแล้วก็อ๋อนั่นแหละเหยียบไว้เหยียบไว้ ถูกต้อง
โอ้ยลำบากยากเย็น เรียบร้อยแล้
เรียบร้อยแล้วน่ารักมากน้องน่ารักมาก
ว น้องชีโร่
ชิโร่ โอเคถูกใจไหมคะไหนแล้วเลยค่ะถูกใจไหมคะอื
ถูกใจค่ะ อะไรเป็นจริงจังน่ารักหมดเลย
อน่ารักมากเลยนะคะขอบคุณนะคะของขวัญวันเกิดจาก
ขอบคุณค่ะพี่เอฟค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
พี่เอฟนะคะ ค่ะแล้ว เหลืออีกเท่าไหร่นะอีกเจ็ดตัว
เหลืออีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใครจะเป็นผู้อุปการะเด็กคนนี้บ้างนะ
สี่ห้าหกเจ็ดค่ะ คู่ อ่ะค่ะอีกเจ็ดตัวก็คงต้องเข้านะคะและนี้มาคอลเลคชันใหม่มาแล้วนะคะวันที่สิบสอง เพิ่งจะไปดูกันนี่เองเป็นรู้สึกจะเป็นอะไรนะอีกอันหนึ่งเป็น
อ่าอะไรนะอะไรคะ
เอ่อเมโลดี้
เออเมโลดี้
อ๋อ เป็นเมโลดี้นะคะแต่ต้องเอาชินจังให้หมดก่อนไปตามค่ะอีกเจ็ดตัวไปค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เย้ ชอบ โลกมันกวนตีนชอบ